ธรรมยาตรากตัญญูบูชามหาปูชนียาจารย์ พระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร พระผู้ปราบมาร อนุสรณ์สถาน7แห่ง โครงการธรรมยาตราปีที่ 13การทำรงเส้นทางที่งดงามด้วยชีวประวัติอันทรงคุณค่าของมหาปูชนียาจารย์ เพื่อการสืบทอดคำสอนอันล้ำค่าทางพระพุทธศาสนา ดำเนินด้วยมหาปิติมาถึงวันอาทิตย์ที่ 26 มกราคม พุทธศักราช 2568 โดยพุทธบุตรธรรมยาตรา 1,141 รูป ได้ก้าวด้วยใจมั่น ออกจากโรงเรียนสามัคคีราษฎร์บำรุง หมายมุ่งจะประกาศคุณแห่งพระรัตนตรัย เชื่อมผสานทุกดวงใจของชนทุกเพศทุกวัย ไปยังอนุสรณ์สถานลำดับที่ 7 วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี พุทธสถานที่ขยายวิชาธรรมกายไปทั่วโลก ทุกอนุวินาที ทุกย่างก้าว ยังคงทับทวีความปลาบปลื้ม ปีติและภาคภูมิใจอย่างยิ่งที่ได้น้อมใจมหาชนได้เข้ามาศึกษาคำสอนอันล้ำค่าทางพระพุทธศาสนา คือวิชาธรรมกาย ซึ่งจะเป็นที่พึ่งที่ระลึก เป็นบ่อกเกิดแห่งสันติสุขที่แท้จริงของชาวโลก โครงการธรรมยาตราเส้นทางพระผู้ปราบมารปีที่ 13 โดยพุทธบุตรธรรมยาตรา 1,141 รูป ได้ทุ่มใจสืบสานภารกิจอย่างมุ่งมั่น คือปรากฏการณ์พลังแห่งศรัทธาที่ต้องจดจารึกไว้ในประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนา นับเป็นมงคลอย่างสูงสุดครั้งหนึ่งในชีวิต ที่มีโอกาสได้ร่วมสร้างตำนาน สืบสานเส้นทางของพระผู้ปราบมาร เพราะมีท่านหนทางแห่งการเข้าถึงพระธรรมกายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งสูญหายไปหลังจากพุทธปรินิพพานได้ 500 ปี จึงได้รับการรื้อฟื้นให้หวนกลับคืนมาเป็นแสงสว่างแก่โลกอีกครั้ง การรวมพลังใจอันบริสุทธิ์ร่วมสืบสานภารกิจสำคัญเพื่อการเชิดชูพระพุทธศาสนา สืบทอดเส้นทางแห่งการค้นพบและเผยแผ่วิชาธรรมกายของพระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร พระผู้ปราบมาร บังเกิดเป็นผังสำเร็จ โดยหลวงพ่อทัตตชีโว พร้อมด้วยคณะพระเถรานุเถระ เมตตาก้าวนำธรรมยาตรา นำพุทธบุตรเนื้อนาบุญ 1,141 รูป ก้าวสู่ความสำเร็จ ย่ำธรรมเพรีไปบนผืนแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี ท่ามกลางพลังแห่งศรัทธาเลื่อมใสของพุทธศาสนิกชน ที่พร้อมใจเปล่งเสียงสาธุการต้อนรับด้วยจิตที่เกษมผ่องใส ปีติใจที่ได้ทุ่มใจสืบสานเส้นทางมหาปูชนียาจารย์ ก้าวมาจนถึงอนุสรณ์สถานแห่งการขยายวิชาธรรมกายไปทั่วโลก นำชาวโลกสู่ทางสายกลาง ณ ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 ฐานที่ตั้งแห่งความสำเร็จที่มีอยู่แล้วภายในตัวของมนุษย์ทุกคน ก้าวต่อก้าวอันบริสุทธิ์ของพุทธบุตร เพื่อสืบสานเส้นทางอันบริสุทธิ์ในการค้นพบและเผยแผ่วิชาธรรมกาย คือสุภนิมิตแห่งการรวมใจกัน ประกาศคุณบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ยาตราด้วยอิริยาบถอันงดงามไปบนแผ่นดินที่ขยายความรู้อันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตามปณิธานแห่งมหาปูชนียาจารย์ ด้วยปรารถนาให้มวลมนุษยชาติได้พบกับที่พึ่ง และได้เข้าถึงเป้าหมายอันแท้จริงของการมาเกิดเป็นมนุษย์ วัดพระธรรมกาย ขยายธรรม บริสุทธิ์ สอนใจหยุด เป็นตัวสำเร็จ ตลอดสาย ปริยัติ ปฏิบัติ ไม่เสื่อมคลาย เผยแผ่ไกล ไปทั่วโลก จักรวาล